นิยายเรื่อง เปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นเธอ ตอนที่สิบห้า เป็นแฟนกันนะ แฟนเหรอ หลังจากที่ผมวางสายจากไอ้เก้าอย่างหงุดหงิด เจก็ถามขึ้น ไอ้เก้ามันจะเซ้าซี้อะไรกับผมนักหนา ปกติก็ไม่เห็นจะจิกขนาดนี้ สงสัยมันจะเครียดเรื่องงานจนบ้าไปแล้วแน่ๆ เปล่า ก็ไม่เชิงอะ จะว่าไงดีอะ คือเขายังไม่ได้ขอเป็นแฟนเลยอะ ผมบอกเจ มันก็ไม่ใช่ความลับอะไร คุณเก้าเหรอ ผมถึงกับต้องเบรกรถกะทันหัน ตกใจที่เจรู้ นายรู้ได้ไงอะ ว่าแล้ว เฮ้อ เจพูดเหมือนเดาทางถูก ก่อนจะถอนหายใจยาวๆ เพื่ออะไรวะ หรือมันแอบชอบไอ้เก้า อย่านะมึง กูหวงนะเว้ย ถอนหายใจทำไม นึกว่าจะได้แฟนเป็นคนกรุงเทพไปควงซะหน่อยเถอะ เจหันมามองผมตาหวาน อย่ามองแบบนี้นะ กูยิ่งใจง่ายอยู่ ผมรีบขับรถต่อโดยที่ไม่พูดอะไร ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เย็ดแม่ ผมสะดุ้งเฮือก เมื่อเปิดไฟในบ้าน แล้วเจอร่างโตๆนั่งกอดอกอยู่บนโซฟา ไอ้เหี้ยเก้า นี่ถึงบ้านนี้จะเป็นบ้านมึงแต่กูเช่านะ เข้ามาแบบนี้กูแจ้งข้อหาบุกรุกซะดีมั้ง ใจหายใจคว่ำหมด ผมแอบด่ามันในใจ กูตกใจหมด จะมานั่งทำไมมืดๆวะ แล้วนี่มึงเข้ามาได้ไง มันคงไม่ปีนเข้ามาหรอกมั้ง นี่บ้านมัน แต่ ไอ้เก้าชี้ไปที่หน้าต่างที่เปิดอยู่ มันปีนเข้ามาจริงๆด้วย นี่เจ้าของบ้านหรือหัวขโมยวะ นี่กี่โมงแล้ว สามทุ่มครึ่ง ผมยกมือขึ้นดูนาฬิกาแล้วบอกเวลามัน กินข้าวหาอะไรถึงสามทุ่ม ก็กินข้าวเสร็จก็ไปส่งเจที่คอนโด พี่สาวมันเอารถกลับไปก่อน มันไม่มีปัญญากลับเองหรือไง ไอ้เก้าลุกขึ้นเต็มความสูง ย่างสามขุมเข้ามาหาผมที่ถอยหลังกรูดจนหลังชนกำแพงเรียบร้อยแล้ว ก็เจมันเด็กต่างจังหวัด เดี๋ยวมันหลงทาง ผมพูดอย่างใจเย็น แต่ที่จริงผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ผมจะกลัวมันทำไม แท็กซี่ไม่มีหรอ ไอ้เก้าเริ่มไม่มีเหตุผล ผมไม่ชอบเลยคนที่งี่เง่าเข้าใจยาก เพราะผมเองก็เป็นไง ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ทั้งสองคนแม่งไม่ฆ่ากันตายพอดีหรอ มึงจะอะไรนักหนาวะเก้า กูแค่ไปส่งเพื่อน เพื่อนบ้าเพื่อนบออะไร เจอกันแค่วันสองวันไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเกิดมันลากมึงไปข่มขืนขึ้นมามึงจะทำยังไง ก็เอาสิ ถามได้ เจแม่งโคตรหล่อ ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ โอ๊ย ดึงสติก่อน ไอ้คนตรงหน้ามันจะกินหัวมึงอยู่แล้วพอร์ช นี่มึงเอาสมองส่วนไหนคิดเก้า กูตัวอย่างกับควาย ใครเขาจะมาข่มขืนได้ง่ายขนาดนั้น กูไง เงียบ เงียบดีกว่า ทั้งที่อยากจะเถียงว่า ตอนนั้นมันเป็นการสมยอมต่างหากโว้ย อย่าไปส่งมันอีก กูไม่ชอบ เออ พี่เพอนี่ก็ไม่ต้องเรียกแล้วสินะ เวลาเหวี่ยงแม่งเข้าบทนี้ทุกที ไอ้เก้าเดินกลับไปนั่งสงบสติอารมณ์ที่โซฟาเหมือนเดิม คิดมากไปได้ ผมเดินไปนั่งข้างๆ อยากจะง้อมัน แต่ก็ไม่รู้ว่าผมผิดจริงหรือเปล่า ก็ผมแค่ไปกินข้าวกับเจ กับเพื่อน เอ่ม ที่คิดไม่ซื่อกับผม แล้วก็ไปส่งมันแค่นั้นเอง ไอ้เจยิ่งหล่อๆอยู่ เดี๋ยวแม่งพี่ก็ไปหวั่นไหวกับมัน เรียกไอ้ได้ไง มึงเป็นรุ่นน้องมันอีกนะ กูจะเรียกปกป้องมันเพื่อ สัตว์ พาลชิบหาย ดูท่าไอ้เก้าคงไม่ได้อารมณ์ดีขึ้นมาง่ายๆ ไม่ได้ปกป้องซะหน่อย ก็แค่บอก ผมไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับของของผม ผมจี๊ดกับคำว่าของ สำหรับผมมันมีค่าเหมือนแค่สิ่งของเหรอ กูเป็นแค่สิ่งของสำหรับมึงสินะ ดึงดราม่าซะอย่างนั้น แต่ถึงจะเป็นอะไรก็ยอมทั้งนั้นแหละ รักมันไปแล้วนี่ ไอ้เก้าเงียบ ยิ่งมันเงียบผมก็ยิ่งรู้สึกแย่ รู้สึกดราม่าขึ้นมาจริงๆ กูไปอาบน้ำก่อนนะ เหนื่อยว่ะ อยู่ต่อไม่ไหวแล้วโว้ย อึดอัดอยากร้องไห้ ทำไมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าขนาดนี้นะ หลังจากอาบน้ำเสร็จ ผมก็เตรียมตัวเข้านอนตามปกติ ไอ้เก้าก็คงกลับไปแล้ว เพราะผมไม่เห็นมัน ไม่คิดจะพูดอะไรให้รู้สึกดีขึ้นมาเลยสินะ เจ็บชิบหาย แต่ผมไม่โกรธมันหรอก มันกับผมก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเรียกว่าแฟนกันได้เต็มปาก เพราะผมยังไม่ได้ตกลงปลงใจตอบรับมัน อีกอย่างมันก็ไม่ได้ขอผมอย่างเป็นทางการ นี่คือผมหวังให้มันมาคุกเข่ามอบดอกไม้ละมั้ง ถึงจะรู้สึกว่ามันจริงจัง <laughs> พี่พอร์ช เสียงกระซิบที่ข้างหูทำให้ผมสะดุ้งเล็กน้อยตามสัญชาตญาณ แต่พอรู้ว่าเป็นไอ้เก้าผมก็หายตกใจ มาได้ไงอะ ผมพูดด้วยเสียงงัวเงีย เพราะเมื่อกี้หลับสนิทไปแล้ว ชอบไหม ไอ้เก้าจับสร้อยที่คอผม เอ๊ะ ผมมีสร้อยตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมลุกขึ้นนั่งจับสร้อยสีเงินเส้นขนาดพอเหมาะที่สวมอยู่ที่คอ สร้อยเส้นนี้ไม่มีจี้ แต่มีแหวนเงินอีกวงคล้องเอาไว้ ผมมองหน้าไอ้เก้าเป็นเชิงถามว่านี่คืออะไร แต่ในใจคือร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งไปแล้ว โรแมนติกเป็นเหมือนกันนี่ สร้อยอะ ของขวัญสำหรับการฝึกงาน มันบอก แล้วแหวนล่ะ ผมแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ทำไมมันเซอร์ไพรส์ได้น่ารักขนาดนี้วะ แหวนนี่น่ะเหรอ ไอ้เก้ายกมือข้างขวาขึ้นมาโชว์แหวนที่นิ้วนาง ที่มันเหมือนกับที่ห้อยอยู่ที่คอของผม ก็ไว้วันไหนพี่พร้อมจะแต่งงานกับผม พี่ค่อยเอามันมาใส่ไว้แบบนี้นะ ไอ้เก้าพลิกมือไปมาให้ผมดูเป็นตัวอย่าง แต่ง แต่งงาน แหวนว่าพีคแล้ว คำว่าแต่งงานของมันนี่พีคกว่า นี่มันกำลังล้อผมเล่นหรือยังไง ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่พร้อม ผมจะขอพี่แต่งงาน น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลจริงๆ ไม่คิดว่าจะมีโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิต อยู่ๆก็เหมือนถูกจองไว้ว่าจะแต่งงานด้วย ทั้งๆที่ยังไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอกันดีด้วยซ้ำ แถมก่อนหน้านี้ยังฟัดกันอย่างกับหมามาตลอดอีก ขอแต่งงานบ้าบออะไร มึงยังไม่ได้ขอเป็นแฟนกับกูด้วยซ้ำ ผมพูดออกมาด้วยความตื่นเต้น ดีใจ อึดอัด หลากหลายความรู้สึกตีกันมั่วไปหมด ไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกยังไงก่อน อ้าว นี่เรายังไม่ได้เป็นแฟนกันเหรอ ไอ้เก้าช่วยผมเช็ดน้ำตา เออ เออ กูยังไม่ถือว่าเป็นแฟนกัน งั้นไม่ต้องเป็นหรอก เหี้ย บ้าบออะไรของมันเนี่ย หรือมันจะรำคาญที่ผมเรื่องมาก ผมควรจะเข้าใจได้แล้วใช่ไหมว่าเป็นแฟนกันแล้ว ทำไมต้องรอให้มันขอแบบเด็กๆ ไม่เห็นจะต้องสวยหวานขนาดนั้นก็ได้นี่นา ยังไงพี่ก็ข้ามขั้นมาเป็นเมียผมแล้วนี่ ไอ้สัตว์เก้า ผมทุบมันที่ไหล่แรงๆ ไอ้เก้าถึงกับทรุด ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด เจ็บเหรอ ผมเริ่มรู้สึกว่าเล่นแรงไป รีบลูบไหล่มันเบาๆเหมือนจะทำให้หายเจ็บ เจ็บดิ มือหนักจะตาย โอ๊ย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  ไอ้เก้าจับไหล่ตัวเองร้องโอดโอย ผมเริ่มหน้าเสีย ขอโทษ เดี๋ยวไปเอายามาทาให้นะ ผมจะลุกขึ้นจากเตียงแต่โดนไอ้ตัวแสบดึงไปขึงไว้กับเตียงแทน นี่มันหลอกผมว่าเจ็บเหรอ ห่วย เป็นแฟนกันนะ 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 ไอ้เก้าถามอยู่แบบนั้นเป็นสิบรอบ ผมไม่ตอบ มีปัญญาถามก็ถามไป บังอาจมาหลอกผมได้ว่าเจ็บ ผมก็ดันขวัญอ่อนตกใจจริงๆไปได้ ทั้งๆที่เมื่อก่อนต่อยมันจนได้เลือดยังไม่เห็นจะรู้สึกผิดสักนิด พี่พอดครับ เป็นแฟนกับก้าวนะครับ นะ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  เชี่ย ผมถึงกับหลุดยิ้ม น่ารักจัง นะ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  ไอ้ก้าวเอาจมูกมาถูกับจมูกผมไปมา โอ๊ย รำคาญ จั๊กจี้ ผมพยายามผลักมันออกด้วยความเขิน แต่ไอ้ก้าวเหมือนจะติดกาวตาช้างไว้กับตัวผม ติดแน่นมากด้วย เป็นแฟนกับก้าวนะครับพอด นี่มึงยังนับถือกูในฐานะรุ่นพี่อยู่ไหม พอดพ่อมึงสิ กูพี่มึงนะ ผมเหวี่ยงแก้เขิน แต่หน้าเน่อนี่ไปหมด หุบยิ้มไม่ได้เลย เกิดก่อนแค่ไม่กี่เดือนเอง แต่กูเป็นรุ่นพี่มึงในมหาลัย แต่ก็เป็นเมียด้วย สัตว์ ไอ้ก้าวเถียงกับผมเหมือนเด็กๆ พ่อจ๋า แม่ง อยากจะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะ มึงไม่เคยเคารพกูอยู่แล้วนี่ ผมแกล้งโมโหกลบเกลื่อน ไม่เรียกหรอก เรียกพี่พอสเหมือนเดิมนั่นแหละ เออดี ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร ผมเป็นผัว พี่เป็นเมีย โอ้ย ลำไย ลำไยตัวเองเนี่ย เขินจังเวลาที่เขาเรียกเมีย พอเลยพอเลย ขอเป็นแฟนก็คือเป็นแฟน แล้วนี่จะลงไปได้หรือยัง หนักนะ ผมทำเป็นดุ ได้ครับแฟน ไอ้เก้ายิ้มแฉ่ง บทมึงจะน่ารัก นี่ก็น่ารักซะจนกูอยากดึงหมอนข้างข้างข้างมากัดให้ขาดเลยเนอะ โอ๊ย จะกอดแน่นอะไรขนาดนั้น นอนไม่หลับ ผมไม่ได้นอนไม่หลับเพราะโดนกอดหรอก แน่ นอนไม่หลับเพราะยังไม่โดนหรือเปล่า แม่งรู้ทันอีกแล้ว ผมพลิกตัวไปมองหน้าไอ้เก้าท่ามกลางความมืด แฟนหมาดๆของผมยังนอนยิ้มแล้วเอาจมูกถูไปถูมากับจมูกผมเล่นเหมือนเดิม ชอบขนาดนี้ตัดจมูกกูไปเล่นที่บ้านเลยไหมล่ะ เขาขอกันเป็นแฟนแล้วนะคะทุกคน จบตอนที่สิบห้าแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย เอ่อ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ